เราเจออะไรบ้าง นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมันเหมือนการบอบช้ำที่มันเยอะ นะครับเยอะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันก็มีกฎเกณฑ์ของมันนะครับมันก็มีกฎเกณฑ์ของมัน
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดเปิดเวทีพบปะสื่อมวลชนแขนงเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์องค์กรภาครัฐครับ เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 30 เมษายน 2558 ที่ห้องประชุมชั้น 2 วิทยาลัยชุมชนตราด นาวาเอกวรพลสิทธิจิต รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด เป็นประธานเปิดเวทีเสวนาตามโครงการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดพบปะสื่อมวลชนแขนงเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์องค์กรภาครัฐ จากเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วทั้งจังหวัดตราดจำนวน 50 คน โดยมีดร.สุกรีพืชผักหวานที่ปรึกษากอ.ร.มน.ภาค 1ร่วมบรรยายในหัวข้อ เทคนิคการนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ นาวาเอกวรพลสิทธิจิต รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด กล่าวถึงแนวทางการปฏิรูปประเทศให้สื่อมวลชนในพื้นที่ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้รับฟัง และรับฟังความคิดเห็นจากสื่อมวลชน ในประเด็นสื่อมวลชนจะมีส่วนร่วมในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ได้อย่างไร การประชุมเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสื่อมวลชนในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้สื่อมวลชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร การดำเนินงานของรัฐบาล และคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เพื่อให้นำข้อมูลไปเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบแล้วเข้าใจ ซึ่งตามโครงการแล้วกำหนดจัดกิจกรรมตลอดทั้งปีงบประมาณ 2558 จัดจำนวน 5 ครั้ง และวันนี้เป็นการจัดครั้งที่ 3 ส่วนครั้งที่ 4 กำหนดจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคม 2558 ที่จะถึงนี้
ชาติผมเห็นชาติ